สวัสดีค่ะ ย่าแดงสตอรี่นะคะ ตอนนี้ย่าอยู่ที่บัวทองเคหะค่ะ ย่านั่งสาย 516 516 สุดสายเลย เดี๋ยวย่าจะไปตลาดมนรดา พอดีมาดูมีของกินเยอะแยะเลยตรงนี้ มาบัวทองก็มีของกินเยอะ ฝั่งโน้นก็มี ย่าอยากจะได้ข้าวเหนียวมูน ย่าจะไปกินกับมะม่วง ข้าวเหนียวมูน นี่ก๋วยจั๊บ ไม่รู้ว่าตลาดมนรดามีหรือเปล่า ฝั่งโน้นก็มีของกิน นี่คือบัวทองเคหะ สุดรถเมล์สาย 516 กับ 134 แต่ย่ามาสาย 516มีขนมเบื้องขาหมู หมู่บ้านนี้เขาหมู่บ้านใหญ่ เบื่อกับข้าวที่บ้านนะเลยมาหาแถวนี้ ฝั่งแถวนี้เขาก็เยอะ หมูทอด หมูทอดตรงนี้ก็มีหมูทอดไม้ละ10 บาท ถึงแล้ว ตลาดนัดมนรดา
มาหาซื้อกันได้เลยเลยที่จอดรอจอดรอตรงนี้นะครับซื้อมาไว้นานนะ เอาตังโล10 บาทเนื้อแห้งหวานแล้วกรอบเลยพี่นี่เงาะสวยๆสดใหม่เลยนะครับ ซื้อเงาะไว้นานที่เงาะจันทบุรีลูกใหญ่ๆเนื้อแห้งหวานร่อนกรอบเลยพี่ตัวนี้ขายละ2 โล10 บาทนะฮะเงาะจันทบุรีนี่สวยๆลูกใหญ่ๆมาดู
ถึงแล้ว วันนี้เขาตีเทพื้นดีมากเลย ตอนแรกนะ นานแล้วย่าไม่ได้มา ตอนนั้นตรงนี้ยังเฉอะแฉะอยู่เลย ใบละ20 บาท
มีเลขทะเบียนยาถูกต้องตามอยากให้อาการที่มันทรมานท่านดีขึ้น ผมอยากเชิญท่านมาพิสูจน์ด้วยตัวเองครับ
<laughs> มีเพลงด้วย ต้องรอดูว่าจะโดนลิขสิทธิ์ไหม โอ้ตลาดนี้เขาก็มีเพลงด้วยเหมือนกันนะ สมุนไพรนี่น่ากินมากเลย เดี๋ยวขากลับย่างซื้อไปละ
อันนี้2 ขวดโอเลี้ยง2 ขวด
อันนี้ก็ชิ้นละ20 บาท เดี๋ยวซื้อนี่ก่อน นี่ชิ้นหนึ่ง ชิ้นละ20และอันนั้นสีขาววานิลาป่ะ ได้ขนมแล้ว นี่ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็น่ากินนะ เกี๊ยวหมูรวมรส ชิ้นละ5 บาท
สีสวยเลย ดูเลยเนี่ย
ผักสดอย่างนี้ มีทุเรียน ไก่ก็มีไก่สด อาหารเหนือ ทำไมแถวนี้คนเยอะ ปลาส้ม
ครับมีลาบไหมครับ
อันนี้
ยำไก่แซ่บ
อ๋อไก่แซ่บ
ยำไก่แซ่บครับผม
ยำไก่แซ่บถุงเท่าไหร่อย่างเงี้ย
30 บาท
เอานี่ถุงหนึ่งแล้วก็ ไข่ถุงหนึ่ง
ครับครับได้
โอ้ยลมมาแล้วฝนจะตกแน่เลย
ไหมเอาไหม
กินไม่ได้ <laughs> กินแล้วปวดท้อง แต่น่ากินหมดเลย ยำไก่ก็น่ากินนะยำไก่แซ่บน่ากินมาก30 บาท
ครับ30 บาททุกอย่าง
30 บาทไม่แพงเลยตลาดนัดมนลดา อยู่ล็อกสุดท้าย
อะไรดีครับ
ได้กับข้าวแล้ว น้ำฟักทองกล้วยบวชชีไม่น่ากินนะ ปลา นิล นี่ข้าวผัด 35 บาทเลย นี่ข้าวตอกนี่กับข้าวก็มี
ผัก3 อย่าง 50ครับเลือกรวมได้เลยมะนาว20 บาท
ฝนมืดมาอีกแล้ว หอย นี่ข้าวโพด ข้าวโพด20 บาท นี่ขนุนหอมหอม ขนุน อันนี้ถุงหนึ่ง ปลาดุกเขาน่ากินมากเลยปลาดุกอบโอ่ง35 3 ตัว 100นี่ไงมะม่วงแต่ข้าวเหนียวไม่มี แต่ข้าวเหนียวไม่มีอ่ะข้าวเหนียวมูนไม่มี นี่ปั้นขิงนะคุณย่าปั้นขิง ตัวละ1 บาท นี่ตัวละ10 บาท ชานมไข่มุก นี่โซนขายเสื้อผ้า นี่เคสมือถือ ฝนมืดมาเลย มีทั้งมือหนึ่งมือสอง3 ตัว 100 3 ตัว 100
เนี่ย ไม่ว่ามือคนเหนื่อยนะ มันโกฝนหรือเปล่า
ย่าขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ที่นี่คือตลาดนัดมลดา อยู่ติดกับบัวทองเคหะนะคะส่วนรถเมล์สาย 516 กับสาย 134 เปิดทุกวันช่วงเย็น รบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ย่าแดงด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ